ณมินิมาร์ทตอนเช้าอะ อ๋อนี่เป็นครั้งแรกของฉันเลยเนี่ยที่จะมาทำงานที่มินิมาร์ทนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันต้องทำอะไรบ้างแต่ที่รู้ๆเขาใช้ให้ฉันจัดของจัดน้ำอะไรอย่างเงี้ยโอเค ทุกคนมาดูกันเลย จัดน้ำแล้วสินะโอ้โหง่ายๆดูนะทุกคนฉันจะจัดให้ดูเออจัดยังไงวะเอออย่างนี้แล้วกันโอเคค่อยๆวางแล้วนะทุกคนเอาวางอย่างนี้โอ้โหง่ายมากเลย easy easy เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยอะโอ้แต่ฉันลืมหมุนโลโก้โอเคต้องให้เห็นโลโก้ด้วยเนาะไม่งั้นเขาจะไม่ซื้อถ้าไม่เห็นโลโก้เขาก็จะไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรไงนี่โอเคได้แล้วนี่ปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็เอามาตั้งไว้อย่างนี้เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย เออในที่สุดก็เสร็จสักทีอ่ะโอ้ตรงนี้ก็เป็นมุมขายของอะเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกเบอร์เกอร์โอ้โคตรน่ากินเลยงมเอ้ยกินไม่ได้สินี่ของลูกค้านะโอ้นี่ก็จะเป็นมาม่าโอ้โหสุดยอดไปเลยอะมีบะหมี่อยู่ตรงนี้ด้วยโอ้โหบะหมี่มาม่านะทุกคนจะทำไว้ให้แล้วเนาะเอาส่วนนี้มันก็จะเป็นโดนัทนะระวังมาม่าอืดด้วยล่ะรีบมากินกันเลยแล้วนี่ก็จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะโซนฝรั่งเศสอะโอ้โหไฮโซไหมนี่นี่เห็นไหมนี่โอ้โหชีสมีชีสด้วยชีสแล้วก็พิซซ่านี่ทุกคนดูนี่สิโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โหแต่ฉันก็แอบกินในเวลางานประจำนั่นแหละอ๋อนี่ก็คือแตงโมนะอันนี้ก็คือลูกพุทราหรือเปล่าฉันก็เรียกไม่ถูกอันนี้ก็คือกล้วย อันนี้ก็คือแอปเปิลแล้วก็นี่ก็ต้นหอมนี่โซนผักผักโซนผักผักผลไม้นะทุกคนไปก็ไปทำงานกันเลยทุกคนโอ้โหนี่เราก็จะมาประจำการตรงนี้นะเพื่อรอลูกค้านะทุกคนพอลูกค้ามาเราก็ต้อนรับเขาสวัสดีครับลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน
โอ้ต่อ เอ้ยหิวจังเลยอะมาหาอะไรกินดีกว่าโอ้รู้สึกหิวมากดีนะมีมินิมาร์ทอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ามาแล้ว
สวัสดีครับลูกค้า
<laughs> ตอนนี้ฉันหิวมากเลยนายมีอะไรให้ฉันกินบ้างอะฉันหิวหิวมากเลยมีอะไรแนะนำไหมพ่อหนุ่ม
ลองดูข้างหลังได้เลยครับผมมีทุกเมนูเลยครับอยากจะกินอะไรมีหมดเลยครับ
แล้วพวกคาวๆล่ะมีไหมอยากกินมากเลยพวกคาวๆอ่ะอยากกินมากๆเลยพวกชีสเบอร์เกอร์อะไรอย่างนี้มีพอมีไหมอ่ะ
อ๋อถ้าพวกแบบนั้นมีอยู่เลยครับผมอยู่ข้างหลังเลยครับไปหากินได้เลยนะครับผมอร่อยมากเลยนะครับผมนะส่วนนี้ก็มีน้ำดับกระหายด้วยนะครับผมนะซื้อได้เลยนะครับผม
โอเคจัดไปพ่อหนุ่มเดี๋ยวฉันไปหาของกินก่อนนะหิวมากเลยตอนนี้หิวหิวไอ้ไหนลองไปดูโซนผักผลไม้ที่โอ้ฉันไม่ชอบเลยอะแม่ฉันชอบไม่กินอะไม่เอาอะไม่ชอบไม่ชอบพวกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ถึงมันจะคลี่ข้องก็เถอะนะเอออันนี้ไงพิซซ่ากับชีสเอาไม่เอาดีกว่านะฉันรู้สึกลดความอ้วนอยู่อะตอนเนี้ยเฮ้ยแต่ก็น่ากินอยู่เหมือนกันนะเนี่ยขนมปังฝรั่งเศสแล้วเนี่ยโอ้ยแต่แพงเห็นราคาแล้วช็อกโอ้ยรีบวางรีบวางเฮ้ยแพงเกินแพงเกินเฮ้ยไม่เป็นไรเอาชีสก็ได้เฮ้ยจะไม่อยากลดความอ้วนแล้วฉันขอกินชีสก่อนละกันนี่ไงของโปรดฉันเลยชีส
อุ้ยไม่ไหวแล้วน้ำลายไหลเลยเอาไปไว้หน้าเคาน์เตอร์ก่อนนะโอ้ยได้แล้วอุ้ย
ไปหาของกินต่อดีกว่าเฮ้ยนี่ไงมาม่าโอ้โหฉันเจอแล้วโอ้โหเพิ่งต้มสดๆแล้วเนี่ยสุดยอดไปเลยร้านนี้มีทุกอย่างจริงๆโอเคต่อไปกินโดนัทเอ้ยฉันยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนี่หว่าชิบหายแล้วไงเออช่างมันละกัน ถ้ากินของคาวคอมันจะแห้งด้วยสินะเอาอันนี้ด้วยดีกว่าจะได้คอไม่แห้ง <laughs> คิดตังค์ได้เลยพ่อหนุ่มอยากกลับบ้านไปกินแล้วอ่ะเร็วๆๆคิดตังค์เลย
ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทครับผม
อ่านี่สามร้อยห้าสิบบาท <laughs> จะได้กลับบ้านไปกินแล้วบ๊ายบายเจอกันนะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับผมนะไว้มาซื้อใหม่นะครับผมจะมีส่วนลดด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้ขายของได้ตั้งเยอะเลยนะเนี่ยของเกือบหมดร้านเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยลูกค้าคนนี้โคตรรวยนะเนี่ยซื้อของเกือบหมดร้านเนี่ยโอ้โหได้เงินเก็บแล้วเยสเยสเยสโอเคเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันโอ้โหได้เงินแล้วโอ้โหโคตรฟินเลยโอ้โหได้เวลาลูกค้าแล้วขอให้ขายของแบบนี้ยันดึกเลยเนาะนะไม่ได้มาหาตอนดึกอ่ะ โอ้เหลืออยู่แค่ขวดเดียวเองทำไมไม่ซื้อหมดเลยเนี่ยโหเซ็งเป็นบ้าเลยไม่รู้ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยโอ้โหของตรงนี้ก็หมดแล้วเหลือพิซซ่าอันเดียวเหลือแตงโมหนึ่งลูกโอ้โหไม่รู้ทำยังไงดีเนี่ยโอ้โหเซ็งเป็นบ้าเลยงั้นก็ต้องลูกค้าอย่างเดียวสินะโอเคอยากจะกลับบ้านเร็วๆแล้วเว้ยอยากกลับบ้านโอ้โหเมื่อไหร่ของจะหมดเนี่ยโอ้โหเร็วๆเถอะขอร้องมาเถอะโอ้ยโอ้ยฝนตกเหรอเนี่ยโอ้ยมันฝนตกเลยตอนนี้เนี่ยโอ้ยวันนี้เป็นวันซวยจริงๆเฮ้ยนั่นใครนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยมีคนตากฝนอยู่ข้างนอกเฮ้ยไปดูก่อนดีกว่าเขาเป็นอะไรไหมนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยไปดูก่อนเฮ้ยคุณเป็นอะไรไหมครับทำไมตากฝนอยู่ข้างนอกน่ะ
แกถามฉันเหรอพ่อหนุ่ม <laughs> ที่ฉันมาตากฝนแบบนี้ <laughs> ก็ฉันจะมาหลอกแกยังไงล่ะ
โอ้ยต่อยฉันทำไมอะเจ้าผีบ้าโอ้ยหนีดีกว่าหนีดีกว่าเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูเออเออไปตรงสต็อกดีกว่าแกเข้าไม่ได้หรอกนะเจ้าผีบ้า
ใครว่าฉันเข้าไม่ได้ล่ะ <laughs> ฉันจะกินแกซะ
เออน่ากลัวจริงๆหนีไปเข้าห้องน้ำดีกว่าโอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลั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 วเออเปิดประตูเปิดประตูเอารีบรีบปิดรีบปิดโอ้อยู่ในห้องส้วมนี่แหละปลอดภัยโอ้โหกลิ่นส้วมนี่สุดยอดไปเลยโอ้โหโอ้อยู่ตรงนี้แหละแต่ยังไงก็ปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอกแล้วนะเออเออเออปลอดภัยแล้วเออปลอดภัยแล้วใช่ไหมโอ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยมันจะเข้ามาไหมโอ้ยแนบหูดูโอ้มันมาแล้ว
สวัสดีพ่อหนุ่ม <laughs> มากับฉันซะดีๆ <laughs> ฟังนะฉันต้องการให้แกหาของบางอย่างนั่นก็คือโลงศพของฉันเองสีขาวๆนะถ้าแกหาเจอแล้วก็ฉันจะปล่อยแกไปแล้วกัน
ไหนอะไม่เห็นมีเลยมีแต่ฟักทองนี่มันสต็อกเก็บของชัดๆเลยไม่เห็นจะมีเลยนายหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ยบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บิเจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้ก็มีแต่แตงโมฉันไม่เห็นจะมีโลงศพสักโลงเลยอะแล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำตาลโอ้โหเป็นถุงเลยอะตรงนี้ก็เป็นรูปแมวเอ้ยนี่มันโลงศพหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยสีขาวๆเนี่ยที่รังฟักทองทับอยู่อะเอ้ยโยนโอ้โหไหนลองดูซิน่าจะใช่แล้วล่ะโอ้โหโยนโอ้โหเอ้ยใช่แล้วใช่แล้วนี่ไงโลงศพฉันเจอแล้วโอ้นี่ไงนี่ไงเอาเอาชิบหายแล้วไงอะโอ้เผยโยนโทษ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 นี่ใช่เปล่าโลงศพที่นายตามหาน่ะที่นายบอกให้ฉันหาให้นายน่ะ
ก็ลองหาดูก่อนส หน่อยนะแก ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละที่ฉันตามหามานานนี่แหละโลงศพของฉันนายอย่าลืมเอาไปลอยน้ำให้ฉันด้วยล่ะฉันตายอยู่ที่นี่แล้วทุกคนก็ฝังลืมฉันเลยอ่ะนายอย่าลืมเอาไปลอยน้ำให้ฉันด้วยนะจะได้ได้ไปสู่สุคติ
โอ้ยหายไปไหนเนี่ยโอ้โอเคได้เลยอ่ะโอ้โหโอ้แต่ตอนนี้ฉันขอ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 เก็บของก่อนนะแต่ตอนนี้ไม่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 ไหวแล้วล่ะขอขอขอหนีก่อนแล้วกันกลัวผีกลัวผีไม่ไหวแล้วโอเคฉันมาทำตามสัญญาให้นายแล้วนะจะเอาโลงศพนายลอยน้ำแล้วกันเนาะโอเคหนึ่งสองสามปิ้วไปเลยบ๊ายบาย <laughs> ออนไลน์บนอากาศแทนแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคงั้นฉันไปก่อนนะบ๊ายบายทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกด sub มีผมด้วยนะผมขอไปก่อนเนาะ